สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้า
เสียงหน้าค่ะ แต่บ่เห็นเพียง
มื้อนี่
สบายดีป้าลุง
เออ
สวัสดีด้วยครับ ม่อนเสียงหน้าผู้ใดเป็นขึ้นดี
เอ้ยมนต์ไก่เผ็ดพามาเก็บบักม่วงอยู่ หน้า หน้าพัวอุหลาเด้อพี่น้องเด้อโอ้หล่นป้านขี้ดินอยู่พี่น้องเลย นี่เด้
เครื่องโค่นเลย
เก็บพี่น้อง เก็บหลายเติบแล้วพี่น้องโอนถึงเมื่อล่างเลยเห็ดมะม่วงกวนบ่เห็ดลูกบ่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 เอามะม่วงดิมาเก็บนี่นะมะม่วงนี่ พี่น้อง เก็บเอาไปเห็ดมะม่วงกวนเด้อพี่น้องเด้อนี่ ล่างแล้วก็เห็ดกวนเด้อพี่น้อง
มันมันไม่ชน ใครอยู่บ่รถมันจะเอาเข่า เขาจะจอกเข่าบ่รถ เขาจะมาเก็บใหม่แม่ แม่
โอ้ยหล่น
แม่เขาจะจอกเขาบ่รถมันจะมาเก็บใหม่
ไข่โลดลมมันไข่ได้อยู่บ่หล่นน่ะไข่โลด เมื่อยพี่น้อง <coughs> สองผัวเมียนะก็สะออนออนซอน
มีมะม่วงมะม่วงไข่
เออเออ
มาไข่นี่แซ่บกว่าม่วงอยู่วน
บ่เฮาบ่มักได้
เตี้ย
ฮะ
เอออยู่ไทยไอ้บ่เคยกินนักเกียเลย มีขายมันอยู่ไทยบ่เคยเห็น
มะม่วงไข่เขาเอิ้น
แต่ว่ามันรสชาติแบบนี้
หล่นพี่น้อง มะม่วงนี่นะ หาเลาะเก็บก่อนพี่น้อง เอาใส่ลูกใส่แล้ว เอาใส่เอาใส่แล้วบ่ เออ
มันบ่พอ มันบ่พอซ้ำเอาใส่ค่ะ อ๋อทรงทรงมันหน่อยโพด
เออธงมันน้อยโพดเนาะเอา
มันบ่พอก็เลยจอกใจ
อันนี้นี่ธงแม่ก็สิเต็มแล้ว
ถุงเจ้าแล้วไหนก็ทรงเฮานั่นแหละ ถุงเจ้าแล้วไหน
เต็มนี่ เก็บเอานี่แม่ลูกนี่นี่หาหญ้าใกล้ยังเลย
มันก็หลายนี่
ดิบบ่เอาดิบเอาแต่หน่วยสุกลูกนี่ นี่แม่นหมดเลยทั้งหลังเจ้าเก็บเอานี่
มึงไปเก็บมาละมันยังไรกูนี่
บ่ หลายแล้ว เห็ดของหมวกกวนพี่น้องก็สู่ลูกสู่เต้ากิน หมากไผ่มาเอาปีกายก็อ่อนดกแท้ดกว่าปีนี้คือว่า เออหมากแงวน่ะหมากแงว พี่น้องเห็นบ่ได้หมากแงวแดงจะครึ่งอยู่ สั่วเนาะอมนเนาะ
แม่นแหละมีบ่ไหม
นั่นแหละเบ้อ
แมงไหม
สั่วหมากแงว เนี่ยหมากม่วงพี่น้อง
นี่ไปไหน ไม่ป่าเลย นี่ไปไหน
หมากมี่ยังบ่สุกติ
โอ้ยกูอิ่มห่วง
หมากมี่ปลาร้าเด้อสะลูกผู้ร่อนเลี้ยงหมาเด้อสะ
หมูนะเออ
เลาะเก็บลูกเลาะเก็บมะม่วงไว้ซะเจ้าจะห่าวจากมานะ ห่าวแท้ๆพี่น้องเอ้ย นะอ๋อ นี่ ห่าวเก็บมะม่วงฮะน้องบอลพี่น้องเอ้ย น่ะมะม่วงนี่หลายแท้ลูก
แม่คุณจะจอนให้กู
เออต้อนคู่กับต้อนเก็บนี่ลูกนี่นะบักละลายนี่
เขากำลัง
เก็บเก็บ โอนก็สิ ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งสำนี้ก่อนนะพี่น้องได้หมักไผ่นี่
บอลกับต้นเจนถ้ามุมกระจาย
นี่หมักไผ่พี่น้องบ่ได้โอนก็สิย่างไปกมหมักไฟเด้อ เก็บลูก น้องบอลคือเก็บกายหมักม่วงวะ พุ่นน่ะบอลแนวย่างมาผมหมักม่วงผม
เขาเอ็นยูเขาเก็บ แล้วเขาเก็บ
หมักไฟยังวะ เออดกเนาะ
เพราะว่าจะกินเลย
เก็บนี่น่ะน่ะย่างกายอะไรนี่น่ะอยู่นี่ งานหาสองหมาก
แตกไปเอาบ่
เอาลูกเอาไปล่างเอา สองผัวเมียนะครับผมพี่น้อง
มันก็แตก
โอ้หมักไฟ
บายดีปะอาลุงมันนี่ น้องบอลก็เก็บบักม่วงแล้วก็สิมาเอาหน่อไม้จอกกับ แม่น้องบอลเด้อ
ขอหน่อไม้น้ำปลาหมอนพี่น้อง
สองหน่อเพาะ
มาต้มพี่น้องเลย ไปลูกมาย่างมาพี่ มืดผ้ามืดพ้นมาเลย พ้นที่โต๊ะห้ำเลย ไหนเอาเลย
เอาหมดเลย กดกล้องกด มันนี่แม่น้อง โอโตปีด โอโตปีด
ทุกปีนี่ได้หน่อไม้แล้วได้หน่อไม้นี่ ได้ทำมอนเด้อ เอามาต้มพี่น้องมา ฟักบางๆแล้วก็ขวดใส่หมูสามชั้นก็แซ่บ
แล้วแล้วคั่วไปใส่หมูก็ได้นะ
ขวดละละ
แค่แหนง
นี่มันก็เอา
เอาหมดแล้ว มาเด้อตกเด้อ ขึ้นไม่ได้ละขึ้นเด้อ โอโตปีด ตะเอ เดี๋ยวลงเด้อลงเด้อนั่นเด้อ หุยหุยเด้ออ้วนเด้อ อันเด้อหุย
ได้แล้วนี่
บ่หน่อปากกันนาเนี่ย ปลาสองหน่อผม
สองหน่อก็เหลือกินแล้ว ออกมากนะหน่อไม้เอาหน่อไม้ขอหน่อไม้น้ำไม่เท่ามอนเมื่อกินหน่อย ไปอย่างมาลูกอย่างมา ปอกเอาเด้อ เอาแล้ว ฝนสิตกครับสามลูกเลยนี่
มาเด้อโตเด้อไปเจอกับไปนาม น้องแม่นอนนอนบ่อิ่ม
ค่ะ อืม
แกงก็ได้แม่อัน แกงก็เหลือกินนั่นเฮาเบิ่งเขาฮู้เนาะแม่นะ
โอ้ยฝนสิตกห้ำเฮาเลยลูกเอ้ย
ทุกคำก็เฮ็ดไว้ตารถมีอยู่ที่หรือว่าบ่มีตารถ
นี่แหละ ที่เมื่อก็บ่ได้
คนมีตารถอุ้งกะเมื่อเมื่อต้นค่ำนะจำเป็นแล้ว ฝนตกเด้ฝนตกแฮง
เอาบ่ลงลูกบ่ลง
อย่ากด
อย่าอย่าบ่ลงอุ้ย
ตาย เหลือกินน่ะแกงกะ ว่าสองหน่อกายอีกอันนี้
อืม
นั่นแม่ หน่อน้อยก็สองหน่อยหน่อสั้นๆก็สองไง
โอ้ยพอกินเลยซ้ำ
พอกินพอแกงเนี่ยก็น้อยเถอะอันนั้นเอาหัวใส่หมูอันนี้ เลย
โอ้ยมืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ ปอกฟ้าวฟ้าวปอกนะ ตัว
ปอกไว้ได้ปอกไว้แห้งได้ มันบาดมือได้
อืมมีดบาดมือแม่บ่ลูก
อย่ามันบาด
บ่เล่นจอกลูกบ่เล่น
เอาไม่ยันไว้มือเอา
ออโต้ก็นอนหากระตื่นพี่น้องเลย ตอนนั้นไปเก็บบักม่วงอะนอนป้าจนนอนอยู่นำแม่เฒ่าหมอนพี่น้องเลย แล้วก็พากันไป เก็บมะม่วง มากับพอดีตื่นนอนแป๊บเดียว
แป๊บเดียว มึงจิมึงจิมัน มึงจับปกติตื่นนะมันเหนียวอ่ะแล้วก็บ่เอานมมันกินนมมันกินมันก็บ่รับ มันบ่เห็นแม่มันบ่รับ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
นะแม่บอกโตนี่ มันบ่เห็นแม่มันบ่รับมันต้องหาแม่มันก่อน
อืม
ผู้ที่แกล้งอ่ะนี่ มายินนะ ป้า บังกล้องเลย ออกออกออก ออกเลย
ปอกพี่น้องปอกเอาเมื่อ
ท่านฝนตกก็ฝนตกก็ข้ามบ่ได้มือ นั่นแหละ
เออเขาฝนตกเขาก็บ่ได้เมื่อเลยเขาก็ได้ ถ้าฝนเซาพุ่นละค่ำพุ่นละ
ค่ำแล้ว ค่ำต่อไปก็เมื่อแล้วจำเป็นแล้วเฮือนเราเนาะ
เมื่อเลยลูกเอ้ย
ค่ำต่อไปก็เมื่อแล้วมาใจไฟใจฟืน
อืม
บนใจไฟใจฟืนน่ะใจไฟ
ไปไปใส่ถุงไปเดี๋ยวนี้ไปไปไป มาพี่น้องหลังจากที่มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย พะลุงพงพัง ได้อันนี้ ข้าวน้ำข้าวปุ้นข้าวปุ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นหมดเนาะเลยได้แต่น้ำซื้อเอาได้หน่อไม้พี่น้องมะม่วงปลาหมอน้องไห้เนาะพี่น้องสิใส่ตู้เย็นไว้มะม่วงสุกพากันไปเก็บเป็นกระสอบพี่น้องเอ้ยใครแต่มาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยลมอุลมแล้วก็ ผ้าดังอยู่เฮือนป้ามอนเนาะพี่น้องเนาะ มาพอดีมาฮอดเฮือนก็มืดฟ้ามืดฝนใครแต่ฝนบ่ตกห่ำเฮา ให้แต่ฝน บ่ตกห้ำซ้ำแม่ลูกชุมเฮาพี่น้องเอ้ย
มันบ่มา
บ่าวเต้นี่ออกมานี่ยันได้แข่งผลโอ้ยมาเอาเด้อข้าวปุ้นห่ออยู่หั่นเด้อ เจ้าหน่อยฝนตกห้ำเด้อ มาโตปีดมาโตปีด โอ้มืดผ้ามืดพ้นมาแล้วพี่น้องพอแห้งแล้วแมลง โคมพ่อโตน่ะสากไว้ให้พ่อได้เด้อลูกเด้อ ยันว่าพ่อโตไปก้านมาดอกแมลงเว้าบ่ได้ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบาย